สวัสดีครับ อันนี้เป็น demo ตัวแพลตฟอร์มนะครับสำหรับ Condition Monitoring ด้วย Vibration Sensor โดยใช้ Machine Learning เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นอธิบายตัว Setup ก่อน แล้วก็มี demo ตัวแพลตฟอร์มให้ดูกันนะครับ เราได้ติดตัว Vibration Sensor เข้ากับตัวมอเตอร์ของเราที่เป็นมอเตอร์สำหรับ เอช วี เอ ซี หรือระบบแอร์สำหรับอาคารของเรานะครับ หลังจากที่ติดตัวเซนเซอร์อันนี้แล้วมีพลาสติกหุ้มอยู่ตรงนี้นะครับ เเราก็ลากตัว vibration sensor เข้ากับตัว ไอ โอ ที Gateway แล้วก็เข้า Industrial สี่ จี Router ส่งข้อมูลเข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์ม Architecture จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราได้ลากตัว ไอ เอส สี่แปดห้า Cascade กันเข้ามาที่ตัว Gateway ของเราที่เป็น Seer Connect และได้ต่ออินเทอร์เน็ตผ่านตัว Cellular Router ส่งข้อมูลขึ้นไปที่ เอ ดับเบิลยู เอส ไอ โอ ที Core แล้วก็เข้าไปที่ตัวแพลตฟอร์ม อันนี้เรามาดูตัวแพลตฟอร์มกันนะครับ ปกติแล้วทุกๆ แพลตฟอร์มก็จะโชว์ข้อมูลประมาณนี้ ก็คือเอาตัว Data Point ต่างๆขึ้นมาปีดูเปรียบเทียบกันนะครับ อันนี้เราดึงเอา x axis เป็น ไอ เอ็ม เอส velocity เข้ามานะครับ และอันนี้เป็น z axis x axis จะเป็น direction ของ shaft ของตัวมอเตอร์ ส่วน z axis นะครับจะเป็นทางของการเหวี่ยงของตัวมอเตอร์นะครับ แล้วด้านล่างจะเป็นอุณหภูมิของตัวมอเตอร์แต่ละตัว ตัวมอเตอร์ หนึ่ง ก็เป็นสีแดงนะครับ มอเตอร์ สอง เป็นสีเหลือง มอเตอร์ สาม เป็นสีเขียว แล้วก็มอเตอร์ สี่ เป็นสีฟ้า ถ้าเกิดสำหรับคนที่อ่านเป็น อันนี้เป็นค่าค่าเดียวก็คือ ไอ เอ็ม เอส velocity นะครับ จะเห็นได้ชัดว่ามีมอเตอร์อยู่ตัวหนึ่งที่สภาพแย่กว่าตัวอื่น ก็คือเป็นมอเตอร์ตัวสีเหลืองตัวที่ สอง อันนี้เองนะครับ ทั้งตัว x axis แล้วก็ตัว z axis ตัวค่าเนี่ยโดดกว่าตัวอื่น ทีนี้ถามว่าโดดกว่าตัวอื่นเนี่ยมันเยอะหรือมันน้อยยังไง ผมไล่ลากเส้น reference นะครับ สีเหลืองตรงนี้ เป็นค่าที่เรียกว่า unacceptable สำหรับเครื่องจักรขนาดเล็ก และสีแดงเป็นค่าที่ unacceptable สำหรับเครื่องจักรขนาดกลาง ซึ่งเกินทั้งคู่เลย เราก็บอกว่าอันนี้ไม่น่าดีแน่นอน แต่อันนี้เป็นการอ่านแค่ค่าเดียวนะครับ มันยังมีค่าพวก peak to peak vibration kurtosis crest factor ต่างๆ ซึ่งต้องเรียกว่าไปเรียนรู้และทำความเข้าใจกับตัว vibration ข้อมูลต่างๆ ถึงจะอ่านตีความได้รู้เรื่อง ทีนี้เรื่อง performance ของตัวแพลตฟอร์มนะครับ แพลตฟอร์มที่สามารถซูมเข้าซูมออกได้เร็วลักษณะนี้และเก็บข้อมูลได้เยอะนะครับ เรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่มี performance อยู่สูงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวแพลตฟอร์มของเราสามารถทำลักษณะนี้ได้ ครับ แล้วก็สามารถปรับข้อมูลแล้วซูมเข้าซูมออกดูเทรนด์ดู pattern ได้อย่างรวดเร็ว นะครับ ก็จะสามารถที่จะทำลักษณะนี้ได้ แต่ก็ยังมีปัญหาที่ว่าคุณต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับตัวค่าของตัว vibration sensor ถึงจะรู้ว่าเรามองอะไรอยู่ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราต้องทำการ set point ค่า alarm ให้เป็นด้วย ทีนี้เราจะ set point ที่เท่าไหร่ ลักษณะนี้ก็คือต้องมีความรู้เกี่ยวกับตัวเครื่องจักรของเราด้วย แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับตัว vibration ด้วย เรียกว่าไม่ง่ายเลย แต่ว่าคุณไม่ต้องทำเรื่องเหล่านั้นเลยนะครับ เพราะว่าเราได้ build ตัว machine learning model ตีความของค่า vibration sensor ให้แล้ว อันนี้เป็น plant overview นะครับ บอกถึงสถานะโดยรวม เพราะปกติเราก็แค่สนใจว่า asset ของเรามีสภาพที่ยังโอเคอยู่ไหม ซึ่งสิ่งที่มันบอกกับเราก็คือเป็นพวก anomaly information หรือว่าเป็นข้อมูล index ว่าตัว health score นะครับ สุขภาพของแต่ละเครื่องจักรของเราเป็นยังไง ก็จะเห็นว่ามันตีความออกมาแล้วว่ามอเตอร์ สอง สุขภาพไม่ค่อยดีอย่างส่วนนี้นะครับ เราก็ยังสามารถที่จะไปดูตัวข้อมูลได้นะครับ ไปดู line overview ที่มัน generate ให้มันก็จะ generate เป็นเกรดของตัวเครื่องจักรนะครับว่าเอาตัวมอเตอร์หนึ่งนะครับค่อนข้างดี perform มีเขียนอธิบายด้วยนะครับ ในมอเตอร์ สอง สุขภาพไม่ดีละนะครับเกรดอยู่ต่ำในมอเตอร์ สาม ก็ยังโอเค และมอเตอร์ สี่ ก็ยังไม่ดีเท่าตัวอื่น แต่ก็ยังอยู่ในส่วนที่โอเค และเราสามารถที่จะ drill down เข้าไปดูข้อมูลของแต่ละมอเตอร์ได้นะครับก็คือมอเตอร์ หนึ่ง นี้มันก็จะให้ข้อมูลมาบอกว่ายังอยู่ใน condition ที่ดีนะครับ ทีนี้มันก็จะบอกถึง fault percentage อยู่คร่าวๆด้วยว่าโอเคมันจะมี impact อยู่นะในตัวนี้ ซึ่งถ้าปล่อยทิ้งไว้ตัวนี้น่าจะเป็นปัญหาหลัก แต่ในขณะที่พวก bearing ตัวตัวลูกปืน ตัว imbalance อะไรลักษณะยังดีอยู่ นะครับ ยังไม่ต้องมี recommend ทำอะไรอยู่ในกับ asset นี้ แล้วมันก็จะมีเรื่องของ forecasting ก็คือเดาไปในอนาคตนะครับ ว่าเรื่องของ lubrication ยังอยู่ได้อีกร้อยกว่าวันนะครับ structural condition อยู่ที่ ยี่สิบ กว่าวันในอนาคต อันนี้อาจจะต้องเข้าไปดูแล้วนะครับ ถ้าเกิดมัน drop ลงมาหลังจากนี้ ตัว bearing ตัวลูกปืนก็ยังอยู่ในสภาพที่ดี ถามว่ามันรู้ได้ยังไง มันเอาข้อมูลความถี่ของตัวแรงสั่นสะเทือน ตัว crest factor ตัว kurtosis ตัวค่าต่างๆ ของตัว vibration sensor มาประมวลผลเหมือนคนที่รู้เรื่อง vibration แล้วมาตีความตรงนี้ ทีนี้เรากลับไปดูตัว ทีนี้เรากลับไปดูตัว มอเตอร์ที่มีปัญหานะครับ ตัวที่ สอง ทางส่วนนี้มันก็จะบอกเราว่าปัญหาอยู่ที่อะไรอยู่ที่ misalignment กับ imbalance เป็นส่วนใหญ่ ในขณะที่ bearing ยังโอเค สำหรับตัว forecasting นะครับ สิ่งที่มันพูดก็คือว่ามัน project ว่ามันเสียได้ทุกเวลาเลยนะครับ แล้วก็ควรที่จะไป maintenance ได้แล้วครับ ซึ่งข้อมูลทางส่วนนี้สามารถที่จะแจ้งถึง recommendation ว่าเราต้องไป action ไป maintenance เมื่อไหร่ เพื่อไม่ให้ over maintenance หรือ maintenance ไม่ทันอีกด้วย แทนที่จะใช้วิจารณญาณของคนก็มี Data เอามาวิเคราะห์ให้แทนเรา นอกเหนือจากนี้สำหรับคนที่รู้ข้อมูลนะครับ ก็ยังสามารถที่จะไปที่ตัว Explorer แล้วดึงเอาค่าต่างๆนะครับ ที่เราได้สร้างโมเดล mapping ไว้ เอาดึงเข้ามาแล้วก็มาวิเคราะห์รวมได้ อันนี้เราสามารถที่จะไปที่ตัว Digital Twin นะครับ แล้วตัว Data ที่เราได้เอาเข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของเรานะครับ เราก็เอามา attach เข้ากับตัว asset สร้างเป็นโมเดล แล้วเราสามารถที่จะมาดู Explorer ดูตัวค่าที่เราได้เซฟไว้ได้ อันนี้ผมดูแค่ค่าของ Motor Z นะครับ ใน X axis ผมได้เอาข้อมูลต่างๆของมันมา แล้วก็สามารถดึงเอาข้อมูลแต่ละอย่างมาเปรียบเทียบเพิ่มเติมก็ได้ เป็นไงบ้างครับสำหรับตัว Machine Learning Model ของเรานะครับ บอกถึงสถานะของภาพรวม สามารถที่จะดูความผิดปกติได้โดยที่ไม่ต้องรู้เรื่องของ vibration เลยนะครับ แล้วก็สามารถ drill down เข้าไปดูตัวข้อมูลของตัว asset ต่างๆได้ ดู recommendation make planning นะครับว่าจะต้องทำ maintenance เมื่อไหร่ ถ้าเกิดต้องการที่จะมีรายละเอียดมากกว่านั้น สามารถดูรายละเอียดเองได้นะครับ แล้วทำการวิเคราะห์เกี่ยวกับ vibration analysis นะครับ หรือวิเคราะห์การสั่นสะเทือนเชิงลึก แล้วก็ deep dive มันได้ ทั้งหมดนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ แปดหมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง สามารถที่จะทำลักษณะนี้ได้แล้ว ซึ่งแน่นอนว่ามิเตอร์ของการวัดแบบ manual เนี่ย ก็ราคาประมาณเกินแสนขึ้นไปแล้วนะครับ สนใจติดต่อทางฝ่าย appomax ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ